JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ชั้นอนุบาลชั้นเตรียมอนุบาลนะคะสำหรับวันนี้มาเจอกับครูแพมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองนะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์สำหรับวันนี้นะคะครูแพมเนี่ยจะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมกัน เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะครูแพมจะพามาทำกิจกรรมนะคะ ครอบครัวแสนสุขนะคะ มีในครอบครัวของเราเนี่ยมีใครบ้างนะ เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาว คุณปู่คุณตา คุณยายคุณย่า มีทวดมีปู่ทวดย่าทวดยายทวด เยอะแยะเลยนะคะ ลุงป้านาอานะคะ แต่ทีนี้เรามาดูว่าวันนี้ครูแพมจะพาเด็กๆทำอะไร แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนะคะ เมื่อดูวิดีโอเสร็จแล้วครูแพมจะพาเด็กๆทำกิจกรรมนะคะ แต่นะคะเด็กๆทำกิจกรรมเนี่ยครูแพมจะทำให้ดูก่อนเมื่อเปิดเรียนนะคะ เด็กๆจะได้ใช้กิจกรรมได้ทำกิจกรรมในคอมพิวเตอร์เดี๋ยวครูแพมจะทำการทบทวนย้อนหลังให้นะคะ ในทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลที่ชมคลิปนี้อยู่ วันนี้คุณครูจะมาสอนออนไลน์หลักสูตรคอมพิวเตอร์โดยไทยคิดคอม ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการเรียนรู้เรื่องครอบครัวแสนสุขค่ะ ที่บ้านของเด็กๆมีใครบ้างคะ คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย แล้วเด็กๆมีหน้าที่อะไรคะ อะไรนะคะ ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ สิ่งนี้คือการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว นอกจากจะตั้งใจเรียนแล้ว มีอะไรอีกบ้างคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน เป็นเด็กดี เก่งมากๆเลยค่ะ ครอบครัวคือบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกัน มีความผูกพันซึ่งกันและกัน มีสมาชิกในครอบครัวจะประกอบไปด้วยพ่อ แม่ และลูก ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสมาชิกแต่ละคนในครอบครัว และการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ให้เลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ My Sweet Home
My Sweet Home
วันนี้คุณครูจะพาไปทำความรู้จักกับครอบครัวของหนูมาลี ดูสิว่ามีใครกันบ้าง คลิกที่ห้องนั่งเล่น ลูกโป่งสีชมพู เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูชื่อมาลี วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับสมาชิกในครอบครัวของหนูนะคะ คลิกที่สมาชิกแต่ละคนได้เลยค่ะ
คลิกสมาชิกที่มีไฟสีเหลืองกระพริบกระพริบอยู่ ซึ่งคลิกแล้วจะมีเสียงประกอบนะคะ มีทั้งหมด 6 คน ซึ่งในฉากนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่ามีไฟสีเหลืองที่สมาชิกคนไหนให้เลื่อนเมาส์ไปคลิกได้เลยค่ะ
ฉันเป็นคุณตา grandfather.
คุณตานั่นเอง เอ๊ะ อยู่ตรงไหนคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ามีไฟสีเหลืองที่สมาชิกคนไหน อะไรนะคะ คุณยายเหรอคะ เลื่อนเมาส์ไปคลิกได้เลยค่ะ
ฉันเป็นคุณยาย Grandma.
ใช่จริงๆด้วย เด็กๆสังเกตดูสิคะว่ามีไฟสีเหลืองที่สมาชิกคนไหน เลื่อนเมาส์ไปคลิกได้เลย
ฉันเป็นคุณพ่อ father
เด็กๆจะต้องคลิกให้ครบ คุณพ่อจะมาอธิบายความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวแบบนี้เลยค่ะ
เอ แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกใคร
เดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลย พ่อ father เป็นลูกของคุณปู่ grandfather กับคุณย่า grandmother ส่วนคุณแม่ mother เป็นลูกของคุณตา grandfather กับคุณยาย grandmother ต่อมาพ่อกับแม่แต่งงานกัน มีลูกสองคน ซึ่งก็คือพี่ชายของหนู brother และลูกสาว daughter ก็คือตัวหนูมาลียังไงล่ะจ๊ะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
คราวนี้ลองมาทดสอบดูซิว่าเข้าใจจริงไหม
เพื่อนๆช่วยคลิกเลือกความสัมพันธ์ของครอบครัวให้ถูกต้องด้วยนะครับ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ คุณครูจำได้แล้วนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ จำความสัมพันธ์ของครอบครัวของหนูมาลีได้หรือยังคะ หากจำได้แล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
หนูมาลีเป็นลูกใครคะ
เด็กๆคิดว่าหนูมาลีเป็นลูกของใครคะ เด็กๆคิดว่าใครหรอคะ เอ๊ะ หนูมาลีเป็นลูกใครนะ หากเด็กๆจำไม่ได้ ให้สังเกตที่ต้นไม้นะคะจะมีความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวค่ะ
หนูมาลีเป็นลูกใครคะ หนูมาลีเป็นลูกใครคะ
คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่
อันนี้แน่เลย
คุณตาคุณยาย
อุ๊ย ผิดค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ งั้นต้องเป็น
หนูมาลีเป็นลูกใครคะ
คุณพ่อคุณแม่แน่ๆเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่
ถูกต้องค่ะ
ใครคือคุณพ่อของหนูมาลีคะ
เอ๊ะ คุณพ่อแน่ๆเลย เลื่อนเมาส์ไปคลิกได้เลยค่ะ
คุณพ่อ
เด็กๆ จะต้องทำให้ครบ 5 ข้อเลยนะคะ เมื่อครบแล้วจะปรากฏเป็นลูกศรแบบนี้เลยค่ะ คลิกได้เลย เพื่อทำกิจกรรมถัดไปค่ะ
เพื่อนๆ คะ เรามาลองดูสิคะว่าการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว อันไหนดีหรือไม่ดี
เด็กๆ คะ ฟังเสียงและสังเกตรูปภาพที่อยู่บนกระดานด้วยนะคะ
เด็กกลับมาจากโรงเรียนไหว้สวัสดีผู้ใหญ่
ถ้าเป็นการปฏิบัติที่ดี คลิกที่หน้ายิ้มเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ดี คลิกที่หน้าเสียใจค่ะ ว่าถ้าผิดจะมีภาพสีแดงแบบนี้นะคะ และจะต้องคลิกตอบใหม่ให้ถูกต้องนะคะ ลองใหม่นะคะ
ดี
ถูกต้องค่ะ ได้รางวัลเป็นนางฟ้าด้วยนะคะ เย้เย้เย้ได้นางฟ้าด้วย
ทำการบ้านอ่านหนังสือ
กิจกรรมนี้มีทั้งหมด 10ข้อ
ดี
รังแกน้องหรือคนอื่น
นะคะ
ไม่ดี
เก็บของเล่นเมื่อเล่นเสร็จ
ดี
เล่นของเล่นเสร็จแล้วไม่เก็บของเข้าที่
ไม่ดี
เมื่อครบแล้วจะได้
ช่วยคุณแม่ทำอาหาร
เย้เย้เย้
ดี
ได้นางฟ้ามาเยอะแยะเลยค่ะ หากต้องการฝึกใหม่อีกครั้ง คลิกที่ปุ่ม Play Again ได้เลยนะคะ หรือคลิกที่ลูกศรสีแดง เพื่อกลับหน้าหลักค่ะ วิธีการออกจากโปรแกรม คลิกที่ลูกศรสีแดง
ต้องการออกจากโปรแกรมใช่หรือไม่
ตอบ YES Yes ได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกใช่ไหมคะ ครอบครัวที่อยู่ในโปรแกรมมีใครบ้างคะ คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย คุณตา คุณยาย เก่งมากๆค่ะ เอ๊หนูมาลีเป็นลูกของใครคะ คุณพ่อกับคุณแม่ เก่งมากๆค่ะ แล้วคุณยายเป็นแม่ของใครคะ คุณแม่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี ควรทำอย่างไรกันบ้างคะ ไหว้สวัสดีผู้ใหญ่ หลังจากกลับมาจากโรงเรียน ตั้งใจเรียนหนังสือ เก็บของเมื่อเล่นเสร็จแล้ว ไม่แกล้งน้อง เก่งมากๆค่ะ อย่าลืมเข้าเว็บไซต์ไปปฏิบัตินะคะ สามารถไปทบทวนได้ที่เว็บไซต์ thaikidcom หากจำการใช้งานไม่ได้ ย้อนกลับไปดูคลิป วิธีการใช้งานโปรแกรม CAI ของ ThaiKidCom ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆ ได้ดูกิจกรรมไปแล้วใช่ไหมคะดูวิดีโอ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ เด็กๆจะต้องตอบคำถามให้ถูกนะคะ เดี๋ยวครูแพมจะพาทำกิจกรรม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูแพมขึ้นหน้าจอให้แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค โอเค กิจกรรมที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ คือกิจกรรม My Sweet Home ครอบครัวของฉัน หรือว่าครอบครัวแสนสุขนั่นเองนะคะ เด็กๆ โดยกิจกรรมนี้เด็กๆจำได้ไหมคะเมื่อกี้ ว่าเราจะต้องไปคลิกที่ตรงไหนคะ ไปคลิกที่ลูกโป่งจะมีลูกโป่งสีชมพู ลูกโป่งสีเขียว ลูกโป่งสีม่วง ลูกโป่งสีเหลืองนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมกับลูกโป่งสีชมพูนะคะ ให้เด็กๆคลิกที่กิจกรรมลูกโป่งสีชมพูได้เลย กิจกรรมนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
นะ
หนูชื่อมาลี วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับสมาชิกในครอบครัวของหนูนะคะ คลิกที่สมาชิกแต่ละคนได้เลยค่ะ
คลิกที่ไฟกระพริบ มีไฟกระพริบตรงไหนนะ ใช่แล้วนะคะ มีไฟกระพริบตรงคุณ อะไรนะ
ฉันเป็นคุณตา Grandfather.
ฉันเป็นคุณตา grandfather นะคะ เด็กๆพูดตามด้วยนะคะ ฉันเป็นคุณตา grandfather ต่อไป
ฉันเป็นคุณยาย Grandmother.
ฉันเป็นคุณยาย grandmother นะคะ ต่อไป
ฉันเป็นคุณพ่อ father
ฉันเป็นคุณพ่อ father คุณพ่อก็คือ father นะคะ ต่อไป
ฉันเป็นคุณแม่ Mother.
ฉันเป็นคุณแม่ mother นะคะ ต่อไปใครนะ
ผมเป็นพี่ชายครับ Brother.
ผมเป็นพี่ชายครับ brother
เอ แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกใคร
เดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลย
เด็กๆรู้ไหม
พ่อ father
พ่อ father
เป็นลูกของคุณปู่ grandfather กับคุณย่า
เป็นลูก
grandmother ส่วนคุณแม่ mother เป็นลูกของคุณตา grandfather กับคุณยาย grandmother ต่อมาพ่อกับแม่แต่งงานกัน มีลูกสองคน ซึ่งก็คือพี่ชายของหนู brother และลูกสาว daughter ก็คือตัวหนูมาลียังไงล่ะจ๊ะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
คราวนี้ลองมาทดสอบดูซิว่าเข้าใจจริงไหม
เด็กๆทำกิจกรรมไปพร้อมครูแพมนะคะ อ้าว ไป
เพื่อนๆช่วยคลิกเลือกความสัมพันธ์ของครอบครัวให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ใครคือคุณพ่อของหนูมาลีคะ
ใครคือคุณพ่อของหนูมาลีนะ grandfather หรือว่า father นะ
คุณพ่อ คุณปู่ คุณพ่อ
คุณพ่อนั่นเอง มีหัวใจด้วย
เอ๊ะ ใครคือพี่ชายของหนูมาลีคะ
ใครคือพี่ชายของหนูมาลีคะ
คุณพ่อ
ใช่ไหมคุณพ่อ father หรือว่า
พี่ชาย
พี่ชาย brother พี่ชายนะคะ brother
ใครคือคุณแม่ของหนูมาลีคะ
ใครคือคุณแม่ของหนูมาลีคะ
คุณแม่ คุณยาย
คุณยาย grandfather หรือว่าแม่
คุณแม่
mother ก็คือแม่นั่นเองนะคะ mother นะคะแม่
คุณยายเป็นแม่ของใครจ๊ะ
คุณยายเป็นแม่ของใครจ๊ะเด็กๆ คุณยายเป็นแม่ของคุณพ่อหรือคุณแม่นะ คุณยายก็คือแม่ของแม่นะคะ ถ้าเกิดแม่ของพ่อเราจะเรียกว่าอะไรนะ
คุณแม่
หนูมาลีเป็นลูกใครคะ
หนูมาลีเป็นลูกใครคะเด็กๆ ใช่ไหมนะ
คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่
อยู่ตรงนี้เองคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไป
เพื่อนๆคะ
เด็กๆดูดีๆนะคะ
เรามาลองดูสิคะว่าการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว อันไหนดีหรือไม่ดี
เด็กๆดูใช่ไหมคะ จะมีรูปหน้ายิ้ม
เด็กกลับมาจากโรงเรียน ไหว้สวัสดีผู้ใหญ่
เวลากลับถึงบ้านหรือว่าเด็กๆมาโรงเรียนก่อนเข้าโรงเรียนก็ต้องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ กลับถึงบ้านก็ต้องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกคนเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องดีให้คลิกหน้ายิ้มแต่ถ้าเป็นดีไม่ดี
เด็กกลับมาจากโรงเรียน ไหว้สวัสดีผู้ใหญ่
ให้คลิกหน้า เสียใจนะคะ นี่เป็นเรื่องดีให้เด็กๆคลิกหน้ายิ้มนะคะแน่ได้นางฟ้า
ดี
เล่นของเล่นเสร็จแล้ว
มาแล
ไม่เก็บขอ้งเข้าที่
ว ไม่เก็บของเข้าที่เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีคะ เป็นเรื่องไม่ดีคลิกรูปหน้า
ไม่ดี
นี้เลยนะคะ
ช่วยคุณแม่ทำอาหาร
ช่วยคุณแม่ทำอาหารเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีคะ เป็นเรื่องที่ดีต้องคลิกหน้าบึ้งหรือหน้ายิ้มดีคะ ต้องคลิกหน้ายิ้มนะคะ
ดี
ด
เอาน้ำมาให้คุณปู่คุณย่า
ี คุณปู่คุณย่ามาหาเด็กๆก็ต้องเป็นเด็กดี เอาน้ำมาให้ท่านใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่ดี โอ้โห ได้นางฟ้ามา4
ดี
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกผัก
ตัวแล้ว ช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกผักไว้กินเองปลอดสารพิษด้วยนะคะ มีประโยชน์ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินเลย เป็นเรื่องที่ ดีหรือไม่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีเด็กๆก็คลิกรูปดีเลยนะคะ
ดี
ช่วยคุณแม่กวาดบ้าน
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านเป็นเรื่องที่ดีไหมนะอ้าวถ้าเด็กๆคลิกผิดนะคะ จะเป็นรูปสีแดงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคลิกถูกก็จะได้นางฟ้
ดี
เก็บของเล่นเมื่อเล่นเสร็จ
า เด็กๆนะคะจะต้องเก็บของเล่นเมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ เป็นรูปหน้ายิ้ม
ดี
รังแกน้องหรือคนอื่น
ห้ามรังแกเพื่อนนะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะ ห้ามรังแกเพื่อนทำร้ายร่างกายเพื่อน ต้องเล่นเบาๆอย่าเล่นแรงนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ
ไม่ดี
ไม่ด
กินีขนมไม่ทิ้งขยะและหกลงพื้น
เด็กๆเวลากินขนมต้องเก็บเศษขนมไปทิ้งที่ถังขยะให้เรียบร้อย ถ้าเกิดกินหกเด็กๆก็ต้องเก็บไปทิ้งถังขยะนะคะ ห้ามทิ้งนอกถังขยะเด็ดขาดเด็กๆต้องเห็นใจคนที่เขาทำความสะอาดด้วยนะคะ เราเป็นคนกินเราก็ต้อง
กินขนมไม่ทิ้งขยะและหกลงพื้น
ทิ้ง ดังนั้นอันนี้ ดีหรือไม่ดีคะ ไม่ดีนะคะ
ไม่ดี
เย้ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็เรียนรู้กิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัวแสนสุขของฉัน ครอบครัวของเราก็มีคุณปู่ คุณย่าเป็นพ่อแม่ของคุณพ่อ คุณตาคุณยายเป็นพ่อแม่ของคุณแม่ แล้วก็มีตัวเรา มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีพี่ชายน้องชายแล้ว แต่ว่าเรามีพี่ชายหรือน้องชายใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดชั่วโมงแล้ว หมดคาบแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวมาเจอกับครูแพมใหม่ในคาบหน้านะคะ ถ้าเด็กๆอยากใช้คอมหรือทำกิจกรรมนะคะ เราก็มาเจอกันที่โรงเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้ครูแพมก็ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
JSV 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 is a wonderful world. JSV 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 on a colorful day.